ครับข้อที่ 62 นะครับ หยดน้ำมันหยดหนึ่งมีมวล 3.2 คูณ 10 กำลังลบ 15 กิโลกรัม สามารถลอยนิ่งในอากาศภายในสนามไฟฟ้า ซึ่งมีทิศพุ่งลงในแนวดิ่ง ขนาด2คูณ 10 กำลัง 4 นิวตันต่อคูลอม แสดงว่าหยดน้ำมันนี้รับหรือเสียอิเล็กตรอนนะครับกำหนดให้ตัวของอิเล็กตรอน 1 ตัวนะครับ มีประจุเท่ากับลบ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 นะครับ ตรงนี้เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับตรงนี้ สิ่งแรกที่เขาให้มานะครับ ก็คือตัวของมวลนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว m นะครับ เท่ากับ 3.2 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 15 กิโลกรัมนะครับ จากนั้นนะครับ เขาให้นะครับตัวของสนามไฟฟ้านะครับ ตรงนี้มีทิศพุ่งลงนะครับ ในแนวดิ่ง ก็คือตัว E นะครับ สนามไฟฟ้าเท่ากับ2คูณ 10 กำลัง 4 นิวตันต่อคูลอมนะครับ จากนั้นนะครับเขากำหนดอิเล็กตรอน 1 ตัวนะครับ ก็คือเขาให้มีประจุนะครับ ก็คือตัว Q นะครับ ตรงนี้เท่ากับลบ 1.6 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมนะครับเขาให้มานะครับคำถามเขานะครับก็คือเขาอยากทราบว่าหยดน้ำมันหยดนี้เนี่ยจะรับหรือเสียอิเล็กตรอนไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะหาตัว n นะครับ ตรงนี้ ก็คือให้หา n นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ครับเราก็มาดูรูปนะครับ ตรงนี้เราให้หยดน้ำมันนะครับ ตรงนี้ซึ่งมีประจุลบอยู่นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เขาบอกสนามไฟฟ้านะครับ มีทิศพุ่งลงนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว E นะครับ มีทิศลงนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็มีทิศขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นแรงทางไฟฟ้านะครับ ที่กระทำมันอยู่นะ ก็คือตัว QE นะครับ แล้วก็มีแรงนะครับที่ดึงมันลงมานะครับ ก็คือ mg นะครับ ซึ่งเป็นน้ำหนักนะครับ ตรงนี้มีทิศลงนะครับ ทีนี้นะครับ เนื่องจากนะครับ หยดน้ำมันนะครับลอยนิ่งนะครับ ฉะนั้น A ของเราเท่ากับ 0 นะครับ จะได้ว่านะครับ ก็คือ F นะครับ ขึ้น เท่ากับ F ลงนะครับ ตรงนี้ F ขึ้นนะครับ ก็มีค่าเท่ากับตัวของแรงทางไฟฟ้านะครับ ก็คือ QE นะครับ เท่ากับ F ลงนะครับ ก็คือตัวของ mg นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เรารู้นะครับว่าตัวของ Q นะครับ มีค่าเท่ากับ NE นะครับ ตรงนี้ NE นะครับ เราก็จะแทนตัวของ NE ตรงนี้นะครับ แทนลงไปใน Q นะครับ เราก็จะได้เป็น NE เล็ก E ใหญ่นะครับ เท่ากับ mg นะครับ ตรงนี้ n e เล็ก e ใหญ่เท่ากับ mg นะครับ จากนั้นเราก็จะแทนค่า ลงไปเพื่อหา n ตรงนี้นะครับ ได้เลยนะครับ เราก็จะแทนลงไปนะครับ เราจะได้ว่า n นะครับ ตรงนี้ให้หานะครับ เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ คูณอยู่กับ e นะครับ ก็คือตัวของอิเล็กตรอนนะครับ 1 ตัวนะครับ มีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 นะครับ ตรงนี้ คูณอยู่กับตัว e นะครับ ตรงนี้ ก็คือค่าของ สนามไฟฟ้านะครับ มีค่าเท่ากับ2คูณ10กำลัง 4 นะครับ เท่ากับมวลนะครับ ก็คือตัว m นะครับ มีค่าเท่ากับ 3.2 นะครับ คูณ 10กำลัง ลบ 15 นะครับ คูณอยู่กับ g นะครับ ก็คือ 10 นะครับ ตรงนี้ g ของเรานะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ก็คือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของเรานะครับ เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลัง 2 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำเอาตัวของ 1.6 คูณกับ 2 นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3.2 นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ n นะครับ เท่ากับ 3.2 นะครับ คูณ 10 นะครับ ตรงนี้เลขยกกำลังนะครับ ลบ 19 กับ 4 นะครับ ตรงนี้นำมาบวกกันนะครับ ก็จะเหลือกำลังลบ 15 นะครับ ตรงนี้เท่ากับ 3.2 นะครับ คูณ 10กำลังลบ 15 นะครับ ตรงนี้คูณอยู่กับ 10 นะครับ ทีนี้นะครับเราสังเกตเห็นนะครับ 3.2 คูณ 10กำลังลบ 15 นะครับ จะเท่ากับ 3.2 คูณ 10กำลังลบ 15 นะครับ ทีนี้ถ้าเราย้ายตัวนี้ลงมาหารนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราจะตัด ไปได้เลยนะครับ ฉะนั้น n ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ตรงนี้ มีหน่วยเป็นตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าหยดน้ำมันนะครับ จะได้รับอิเล็กตรอนนะครับ เพิ่มขึ้น 10 ตัวนะครับ ก็คือ รับ อิเล็กตรอนนะครับ เพิ่ม 10 ตัวนั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ฉะนั้นข้อนี้นะครับเราจะตอบข้อที่ 1 นะครับ ก็คือ รับอิเล็กตรอนเพิ่ม 10 ตัวนั่นเองนะครับ ตรงนี้